เออ เออ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ หมูคลุกโคลน เออ เออ โอ้ เขาตดใส่ซะเนาะ โอ้ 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 เอ้ย อึ่งน้อย อึ่งใหญ่ <laughs> จันเจ้า เล่นน่ะ เล่นดีๆ หน่อย เดี๋ยวโดนลูกหลงเขา ระวังโดนลูกหลงเขา เออ ไปแล้วค่ะ สองพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ตามพี่ทันไหมน่ะ ตามพี่ทันไหมน่ะ เออ หมู เออ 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 เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ หมูคลุกโคลน เออ เออ โอ้ เขาตดใส่ซะเนาะ โอ้ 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 ดาว ระวัง ระวัง อือ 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 ดูแม่แป้งนะคะ ดูแม่แป้งมีความสุขหลาย ยิ่งกว่าลูกอีกนะคะนี่ น้องดาวเห็นแม่แป้งเล่นนะ น้องดาวถอยเลย อยากให้แม่แป้งได้เล่นนะ สิพาน้องไปไส ไม่มีกล้วยให้ขโมยหรอก ไป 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 พี่ปื้มเขาทำความสะอาด ไม่มีกล้วย กล้วยมันหมดแล้ว มันออกไม่ได้ เขาปิดประตูแล้วนั่นน่ะ
ไปเล่นไปหาเล่นไปหาเล่นที่คุณนิดคนเรานะ
โอ้ย ทำไมมันอนอวยอย่างนี้พี่กับน้องนี่ เออ เอา ระวังระวังแต่ลูกหลงเขาน่ะกลัวงาเขาน่ะเจ้า กลัวงาพี่ดาวน่ะระวังลูกหลงพี่ดาวเด้อ โอ้ โอ้เขาทับโอ้เขาทับโอ้เขาทับ โอ้เขาทับแท้ๆ แล้วจะไปมุดทำไมเบิงเบิงพญาเลินเบิง เบิงลูกสาวเจ้าเบิง แล้วหนูจะไปมุดทำไม โอ้ย อ่อนอัวเขาได้ใจจริงๆเลยจันเจ้านี่ พาน้องไปใส่อีก เออนั่นบอกแม่ว่าแล้ว พี่ดาวก็จะตดใส่ เออลุ้นไปทั้งคลิปนะคะแล้วก็ เป็นภาพที่ประทับใจนะคะ เล่นด้วยกันนะ ดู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  ดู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  ดูดูจันเจ้าพยายามจะขึ้นพี่ดาวให้ได้นะแต่ไม่กล้าขึ้นนะ อยากจะขึ้นขี่พี่ดาวนะแต่ไม่กล้าโอ้ยนั่น โอ้ถีบ พี่ดาวอย่าถีบน้อง เอ้ย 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 เอ้ยอึ้งหน่อยอึ้งใหญ่ น้องจันเจ้าขาถีบโอ้ ดูแม่แป้งนะคะมีความสุขหลายๆ เล่นคู่กับลูกนะคะดู จันเจ้าจันเจ้าพญาเลิศไปใช่ไหม จันเจ้า ลุก จันเจ้าลุก โอ้ย เล่นนี่ยังกับอุบาทอุบาย
ว่าจะลุกขึ้นมาได้เว้ยพอตกใจเบิด
เออ
เอา
เตะออก กับคนบ่เอาบอลเนาะมีพี่ดาวแล้วบอลก็บ่เอา หนูมีพี่ดาวแล้วหนูไม่เอาอะไรทั้งสิ้น เออ
น้องไปหาลักตะกล้วยเลย กล้วยวันนี้เราไปแล้ว
กล้วยบ่มีดอกลูกมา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 เร็วเร็วเร็ว เออ เออ แล้วหนูจะเดินไปเดินมาทำไมจันเจ้า คอพี่ดาวเหมือนโซฟาเลยใช่ไหมจันเจ้า นั่งคอพี่ดาวเลย มีความสุขหลายๆ ระวังระวังงาพี่ ระวังงาพี่ดาว โอ้โอ้ ชอบอนอัวเขาน่ะ ดูนะคะ ความอนอัวของนาง ดูความอนอัวของนางนะคะ ดู ดีนะ พี่ดาวเป็นคนใจเย็นสุขุม ไม่งั้นนะ จันเจ้านี่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่รู้จะโดนกี่ดอกนะ แต่บังเอิญพี่ชายเป็นคนสุขุมหน่อยนะ โอ้โอ้ทับแท้เจ้า เจ้า เจ้าทับแท้ เร็ว เร็ว โอ้ย ดูมาดามของเรา
เนี่ยแล้วถูกที่สุดท้ายที่พอไม่ดาวกันนะ
รำคาญจันเจ้าแล้วจะผูกหนูเถอะพ่อหนูรำคาญจันเจ้าแล้ว
มาไม่ต้องผูกหรอก
เร็ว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  จะหมดเวลาเล่นแล้วนะ จะไปทำงานบ้านแล้วเร็วเร็ว มาเล่นดีๆเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วนะ จะหมดเวลาปล่อยแล้วนะ เวลามีจำกัดนะ โอ้โหสวนมาดามของเรา ยิ่งกว่าเด็กอีกค่ะทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่ได้แล้วครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเอาพี่เดือนออกมาตอนนี้สงสัยกลับที่ผูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็เป็นช้างที่เป็นหนุ่มแล้วเวลามาโดนฝนแบบนี้เขาจะคึกนะ เร็ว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 จะหมดเวลาเล่นแล้วนะ ใครจะเล่นมาแล้ว เร็วเร็วลูกเร็ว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  จะหมดเวลาเล่นแล้วนะเจ้า เยอะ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  โอ้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีค่ะ